สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร2ตัวล่างนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับผม ตัวเลขนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับแต่ละคนก็อาจจะชอบคนละอย่าง มาดูวิธีการคำนวณในสูตรนี้นะครับสูตรที่1เป็นสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวนะครับ ใช้หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่1บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2นะครับบวก10ท้ายครั้งที่1บวก6คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพัน2ครั้งบวกหลัก10ล่างนะครับบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหลัก10หน้าครั้งที่2บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2บวก4คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันนะมาดูสถิติย้อนหลังที่ ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก65นะครับ งวดแรกสูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ได้เลข5ก็จะจับคู่ได้ชุดเดียวนะครับคือ65ผลรางวัลออก65นะครับก็ถูกทั้ง2สูตร นะครับ ก็เป็นชุดเดียวไม่ต้องกลับนะครับชุดตรงเลยนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข9นะจับคู่กันก็จะได้เลขเบิ้ล99นะครับผลรางวัลออกเบิ้ล99เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่2งวดถัดมาสูตรที่1เลข0สูตรที่2ได้เลข9ได้ชุดเดียว09นะครับผลรางวัลออก09นะครับ ก็เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมาสูตรที่1ได้เลข3สูตรที่2ได้เลข0ได้ชุดเดียว30นะครับผลรางวัลออก30นะครับก็เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมาสูตรที่1ได้เลข1สูตรที่2ได้เลข6จับคู่ได้ชุดเดียวคือ16ผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก16นะครับก็ เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่5งวดถัดมาสูตรที่1ได้เลข6สูตรที่2ได้เลข2ก็จับคู่ได้ชุดเดียวคือ62นะครับ ผลรางวัลออก62นะครับ เข้าทั้ง2สูตร ถูกเป็นงวดที่ 6 มาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 1 สูตรที่ 2 ได้เลข 1 ได้เลขเบิ้ล11นะครับ แล้วงวดล่าสุดเลยนะครับ ออกเบิ้ล11นะครับ ก็เข้าทั้ง 2 สูตร ถูกเป็นงวดที่ 7 สถิติย้อนหลังทำให้ดูก็เข้าดีหมดนะครับ แต่พอเราจะตามบางครั้งไม่ออกก็มีนะครับ แต่บางครั้งมันก็อาจจะมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูงวดใหม่ในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับว่า สูตร 2 ตัวล่างชุดเดียวที่ผมเลือกมานะครับ มันคำนวณได้อะไรนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ก่อน สูตรที่ 1 ใช้หลัก 10 บนเลข 5 บวกหลักหน่วยบนเลข 3 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 2 ครั้ง2บวก2ได้ 4 บวกหลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 6 บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 8 บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่ 2 เลข 7 บวกหลัก 10 ท้ายครั้งที่ 1 เลข 8 ตัวสุดท้ายบวกเลข 6 บวก 6 บวก 6 คงที่นะครับ5บวก3ได้ 8 8บวก4ได้8บวก4ได้ 12นะครับ12บวก6ได้ 18 18บวก8ได้ 26 26บวกอีก 7 33 33บวก8 41 41บวก6 47นะครับ ได้ผลลัพธ์ 47 ดังนั้นจะได้เลข 7 ตัวเดียวนะครับ สูตรที่ 1 ได้เลข 7 ไม่รู้ตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ บางท่านอาจจะชอบเลข 7 บางท่านก็บอกไม่ชอบเลขนี้นะครับ ก็ต้องรอดูสูตรใหม่นะครับ มาดูสูตรที่ 2 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักหมื่นเลข 6 บวกหลักพัน 2 ครั้ง0บวก0ได้ 0 บวกหลัก 10 ล่างเลข 1นะครับ บวก 10 ล่างเลข 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 เลข 8 บวก 10 หน้าครั้งที่ 2 เลข 0 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 2 2 ครั้ง 8 8 16 แล้วก็บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่ 2 เลข 6 บวก 4 คงที่ตัวสุดท้าย 6บวก1ได้ 7 7บวก8ได้ 15 15นะมาบวก 16 เป็น 31 31 31 ก็เป็น 41นะครับ ได้เลข 1 สูตรที่ 2 ได้เลข 1 ดังนั้น 2 ตัวล่างชุดเดียวในสูตรนี้คำนวณได้ 71 นะครับ ก็ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ สูตรนี้มันก็อยู่ในชุดสรุปที่ผมลงไว้ให้นะ มันก็จะมีชุด 71 อยู่นะครับนี่ ถ้าใครชอบนะผม ย้ำว่าสูตรในนี้มีครบหมดนะผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่มีแต่ 71 นะครับผมสูตรที่ได้ 72 81 82 มีครบหมดเลยทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นจะเป็นตัวไหนก็ต้องรอดูในวันที่สลากออกนะครับ สูตรบางสูตรผมอาจจะเลือกถูกนะครับบางครั้งก็อาจจะเลือกไม่ถูกเหมือนกัน ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองว่าชอบสูตรไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะลงสูตรมาครบ2ตัวล่าง มาครบ2ตัวล่างเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวลงแต้มก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะลงสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับหลัก10หลักหน่วยบวกกันได้เท่าไหร่ในคลิปหน้า อย่าพลาดนะครับ เป็นสูตรแต้มรวม2ตัวล่างที่มี2ตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า71มันเข้าแต้มหรือเปล่านะครับหรือเลขที่ท่านผู้ชมคิดอยู่เนี่ยมันตรงกับแต้มรวมที่ผมจะลงให้ดูในช่วงหน้าไหมนะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ